นี่คาปูชิโน่
รสอะไร
อร่อย
กิน
ตาย
มันเหมือนรักเหมือนหวานเลย
อ๋ออันอันอันนี้เขาเรียก
อ่ะกดแล้ว
อันอันนี้ดี
อย่างนี้
อันนี้ดี
เอ้ยมึงหันหน้าเข้ามา
มึงขยับออกไปไหนอยดิ
มาไปนั่งหัวโต๊ะอะ
ขยับออกไปไหนอยดิ
เออขยับหน่อย วันนี้มานะครับ วันนี้มากินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
เตือนไปดิ
อ่ะ
ดิ
เรียก
ไหนทำไมมันไม่เห็นมีคำว่าแฮร์รี่พอตเตอร์
แม่งตี
อ่ะมาโอนายออก
ถุงเท้าออกนะออกนะออก
โอนายออก
โอ้ตายฮะตายอะ
เฮ้ยกูไม่มีน้ำนะไอ้เหี้ย
แต่
เย้
หนาวกู
มึงอ่านภาษานี้ออกไหม
เฮ้ยมึงต้อง
ตายตายกินกิน
กินนะ เอ้ยกิน
อันนี้อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลอง
Bird
เขานัดกี่โมงนะ
Rubber
เฮ้ยไอ้ยี่กลิ่น
ไม่ใครใครเขาให้มึงเลือกเขาเขาเขาต้องให้มึงเขาต้องให้มึงจับแล้วแดกเลยขี้โกงที่หมายเลย
เร็วๆเด็ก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 
เออ
โอ้ยโคตรขี้โกงไอ้สัส
อะไรวะ
เรียกว่าเออนี่คาปูชิโน่
รสอะไร
มันเหมือนแบบ
รีวิว รีวิวให้คนดู
ไม่มันเหมือนลาบอ่ะ มันเหมือนลาบอะมันเหมือนลาบเหมือนหวานเลย
ไปพอพอพอเก็บไปกลับบ้าน
เอ้ย เดี๋ยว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 
มากลับบ้านกันเนาะ แต่กลิ่นโคตรเหี้ย
กูชี้กันแล้วกัน กินแล้วไม่กินมาแล้ว
เหมือนแกงเลย
อ่ะ
อีโอ้โหไอ้นี่ลากมันยิ้มแกงไอ้สัตว์
แกงจืดเลยฮะ
มาดิ
ไป
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อ่ะสุ่มเลย
อืม
โอ้โห
อันนี้อร่อย
ได้น้ำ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 
ไปน้ำน้ำน้ำ
กิน
โคตร
ใครแพ้ได้ดื่มน้ำ
อินเนื้อมันเทเลอย่างนี้เนี่ย
สองเนาะตอนนี้รอบสองหมดเลยนะ
เนี่ย
ก่อนเนาะ
ยังไม่หยุดเลย
อันนี้รอบสองหมดเลยไหม
คิวใช่ครับเป็นไง
ครับผมครับ รสชาติกูแบบ
เออคิว
ไม่มันมีรถมันมีรถอะไรบ้างอ่ะ ส้ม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 
ต่อไปตาใครไอ้เน็ตไปเน็ตสุ่ม
กูได้รถกูได้รถดีกูได้รถดี
รอบสองทั้งหมด
ไอ้เหี้ยกูได้เดฟพีช
รอบสองทั้งหมดลุก
เราไม่ได้ไม่ไม่ได้
ไม่กิน แล้วแต่ไม่มีรสดีอ่ะไม่ดี
ไปเก็บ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 
เจอกันคลิปหน้า
อย่าหาทำ.